สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมก่อนนอนคืนนี้ เขาฝากมาบอกกันว่าหลายคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูว่าเป็นแนวทาง อย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ หรือใครนะคะ อยากสนับสนุนช่องนะคะ เอ่อ สามารถสมัครสมาชิกได้นะคะ หรือจะกดคำว่าขอบคุณนะคะ Super Thanks นะคะ ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ อ่ะ ส่งกระแสจิตกระแสใจมานะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ คืนนี้นะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่า ฉันรู้นะว่าเธอเองเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีความแบบว่าอีโก้ แล้วก็ไม่ยอมใคร เธอเป็นคนที่ไม่ยอมใครเลย เธอมีความเป็นตัวของตัวเอง มีความเป็นผู้นำสูงมากๆ และไอ้ความที่มีผู้นำเนี่ย มันทำให้ ดูตึงเครียด แล้วเธอก็เป็นคนที่ไม่รอคอยอะไรที่มันทำให้เธอทุกข์ หรือไม่รอคอยอะไรที่ทำให้เธอเครียดจนเกินไป เธอจะรอคอยในสิ่งที่เป็นไปได้ และอะไรที่มันหยุดความสัมพันธ์ไป เธอก็จะมองว่ามันสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อได้ไหม สามารถที่จะไปต่อได้ไหม และให้ความสุขเธอได้ไหม ถ้าให้ความสุขเธอไม่ได้ เธอก็จะมองว่า เอ๊ะ เธอจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ ในเมื่อความสัมพันธ์นี้มันไม่ ไม่มีความชัดเจน มันขาดความชัดเจน มีแต่ปัญหามาให้ ทำให้ไม่มีความสุข เมื่อไม่มีความสุข เมื่อนำพาแต่ปัญหา ก็ควรจะชัดเจน ก็ควรจะตรงไปตรงมา ว่าจะเอาอย่างไร จะปล่อยมือกันไป หรือจะคุยกันต่อ เธอจะเป็นคนแบบนี้ เธอเป็นคนที่ชัดเจนมากๆ ถ้าเธอรู้สึกว่าเธอเศร้า เธอเครียด เธอทุกข์ เธอไม่อยากไปต่อ เธอพร้อมที่จะจบความสัมพันธ์ทันที เธอรู้สึกว่าถ้าจบความสัมพันธ์แล้ว มันน่าจะทำให้มีความสุขมากกว่า เพราะเธอเป็นคนที่รักตัวเองมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มีหัวใจที่เข้มแข็ง มีหัวใจที่อ่อนโยนแข็งแกร่ง แล้วเธอก็รู้สึกว่าเธอเป็นคนที่อยู่ด้วยตนเองได้ แล้วก็พึ่งพาตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่มันทำให้ความสุขเล็กๆของเธอหายไป เธอจะไม่เสี่ยงเด็ดขาด เธอจะไม่ไปต่อเด็ดขาด ฉันเองก็เลยทำคิดว่าเฮ้ยฉันได้พลาดความรักที่เหมือนจะเป็นความรักที่สามารถเป็นครอบครัวได้ไปแล้ว จริงๆฉันก็มีความรักให้เธอมากๆนะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้ความรักเนี่ยมันกลับมา จะทำยังไงให้ความรักเนี่ยมันดีขึ้น เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยฉันเองก็ได้รับความรักจากเธอมาเยอะเหมือนกัน แล้วก็อยากจะเก็บความรักนี้ไว้ให้นานกว่านี้ หรืออยากให้มันอยู่นานเรื่อยไปอ่ะ เพราะจริงๆอ่ะตอนที่เธอดีกับฉันหรือตอนที่เรารักกันดีๆเนี่ย มันก็เป็นความอบอุ่นนะ มันก็เป็นความแบบชุ่มชื้นหัวใจ มันก็เลยทำให้ฉันรู้สึกว่า ไม่อยากพลาดโอกาสนี้ อยากให้เราอยู่ด้วยกันไปนานๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆ อยากให้เรารักกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฉันเองก็ต้องปรับปรุงแก้ไขนิสัยข้อเสียบางอย่าง ที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ฉันเองก็รู้สึกว่าโอเค ถ้าแก้ไขได้เธอก็คงจะไปต่อ แต่ถ้าแก้ไขไม่ได้ก็คงต้องแยกย้ายกันไป ประมาณนี้นะคะ ก็ใครนะคะสนใจดูดวงส่วนตัวทักจองคิวได้เลย คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย